ไงอะกูเนี่ย
อ่า
หมวกก็ไม่ได้เอามาด้วยดิ
เออไม่เอาหมวกมา อ้าว
หมวกเบคอนเนอะ
อ๋อ วิ่งหมวกเบคอน
ของเธอ
ไม่เอาไม่โดนฝน
ไม่เอาเลยเราจะเอา
เอาหัวโดนฝนแต่ไม่เอาหมวกเบคอนโดนฝน
ตลกแล้วเราจะเอา ตกลงมันตกหรือไม่
หมวกเบคอนก็เอามา หนัก หนัก
มันเก็บตังค์ตั้งแต่เช้าเลยแสดงว่า
ใช่มัน
สวัสดีซีเกม
ฝนดูจะมาแล้ว
ไทยสู้สู้ ปิดสนามจริงด้วย
ปิดสนาม
นี่ปิดสนามไม่มีคน โอ้ยไปนู่นก็ฝนตกมานี่ปิดสนาม โมโหนะ โมโหนะ
แบบเบาๆเจาะแจ๊ะ
โมโหนะ
แต่ตกแบบเดินได้ถูกไหม
นั่นน่ะไป
ค่ะมันไม่ได้ถึงกับเป็นน้ำเยอะ
ปิดสนาม
ก็วิ่งรอบสนามแทน
เอาหมวกเบคอนมา
ก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำขังเลยทุกอย่างปกติ ทางใต้ก็มีการประกาศเตือนเรื่องฝนนะฮะ ครับผมและวันที่ประกาศเตือนเรื่องฝนหลายจังหวัดนั้นเขาพูดเลยว่า5 ธันวาฝนจะหนักที่สุด
เซ็งว่ะ 5 ธันวาฝนจะหนักที่สุด
ฝนจะหนักที่สุด
จังหวัดนะครับของนะ
วนออกมาปุ๊บ
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตขอลองวนอีกรอบไหม
วนอีกแล้ว
เฮ้ยมันกวนปะเนี่ย
เฮ้ยยังแพ้
เฮ้ยมันจะกลับบ้านไม่ตกมันกวนปะเนี่ย กวนเลยเฮ้ย
แต่ตรงนั้นมันหนักเลยนะเออ
เฮ้ยมันตกเออใช่ ตกกันจะกลับบ้านอ่ะ
ในโกโกโทมันหนักเลยนะหรือไปลองรามคำแหงไหมเธอ ว้าว
เออลุง
เอออ่ะ เอ้ยฝั่งนั้นดูไม่ตกป่ะเนี่ยมีลุงขึ้นด้วยลุงสองชั้นด้วย
จะบ้าตั้งแต่6:30
6:30
กูวนหาสวน
จนมา 7:30
ไร้สาระชีวิตชิบหาย
7:30เย่ จาก
วันหลังมันน่าจะมีแอป แบบใครที่แบบอยู่
อยู่ตรงนั้น
สวนไหนอ่ะเออแล้วค่อยอัปเดตว่าแบบฝนตกสวนนี้
รายงานเลย ฝนตกไหมฝุ่นเยอะไหมวิ่งและหายใจสะดวกไหม
รถติดหรือเปล่าหรือรถเต็ม
ที่จอดรถเต็มแล้วไหม
ไปคิดแอปนี้มาดิ
เออ เย่1 ชั่วโมงในการ วนหาสวน